สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องนะครับผม
จ้า
ตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคนะครับผมกับเซียนซอง
จ้า
คิดว่าจังใดสิพากันออกไปใส่อยู่บ่มื้อนี้
<laughs>
ฮะสิไปหาเลขใส่อยู่บ่
เบิ่งก่อน
เลขอันนั้นเพิ่นได้ไปเลขต้นไม้นะที่ว่าต้นไม้นะ
เอ อ ขึ้นวันพระผ่านมาแล้วเด้
ผ่านมาไป
ผ่านมาวังหันนี่เด้มื้อวานก่อนนี่เด้ เพิ่นบู
คืนวันพระ
จ้ะตรงกับวันแม่นเด้วันพระนะวันพระใหญ่พุ่นดิ
โอ
เอาก็ยังได้ไปเอาเลขน้ำยานาคีอยู่นั่นเด
้ โอ้โอ้โอ้แมนแมนอ๋อสิได้ออกไปตามเลขต้นไม้เนาะ
้ เอ อ จ้าแล้ว
กับอันนี้
คุณยายอ๋อ
คุณยายอ
เพื่อเพิ่นมีไพ่กระซิบอีก
แมนแมนแต่เลขเพิ่นนี่
<laughs>
เขาทายอยู่ดิ
จ้า
คันมีมากกับสิบย่ามใดนี่ เป็นเรื่องรถ
เป็นเรื่องโลด
บ่ได้เงินกับเสียเงิน
<laughs>
มีสองอย่าง <laughs> เอาคลิปนี้ก็ที่มาเว้าถึงเรื่องจำเลขคุณkได้บ่
จำได้
เลขคุณkนะครับ FC แฟนช่องครับ
จ้า
หลังจากงวดที่ผ่านมานะครับ ฟันเก้าว่าสั่น
จ้า
ฟันไปที่9,000,000%
จ้า
บุญนำโชคก็บอกว่ามันหลายไปบ่พี่ว่าสั่นฟัน 9,000,000%นี่บ่หลายบ่หลายสำหรับพี่ว่าสั่นเก้าไม่หลี
<laughs> จ้า มาอีหลี
แต่บัดนี้พ่อมาจับคู่ดิบัดนี้อิหยังก็90
จ้า
91 92อิหยังก็ว่าไป
คำ
โดด94 ไปเป็น95โอ้เสียดาย
จ้า ที่จริงคุณkนี่ส่วนใหญ่เพิ่นสิเอาไปแล่นเนาะเพิ่นสิให้มาโตเดียว จ้าก็คือโตเด่นนั่นล่ะ
ตัวเด่น
แต่เพิ่นก็จับคู่มาให้นำนิดหน่อย
ครับ
จ้า
บางเทื่อกับเขาจับคู่น่ะแต่โตเด่นเด่นเพิ่นน่ะคือ
จ้า จ้า
วิ่งเนาะ
แม่น
วิ่งตัวเดียวเนาะ
จ้าส่วนใหญ่เพิ่นแล่นเพิ่นมักเมื่อยมักแล่นนะคุณkน่ะ
เอาบาดนี้
<laughs> มื้อนี้ได้มาแล้วไหม
จังได ได้มาแล้วได้มาแล้ว
จ้า
เอามาเว้าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังรถ
จ้าได้ยินคุยโทรศัพท์กับคุณkอยู่มื้อเช้านี่
ซึ่งพี่เพิ่นก็บอกมานะครับ FC ครับ พี่เพิ่นก็บอกมาว่า งวดนี้นะกามั่นใจคือเก่า
จ้า
ตอนแรกนะว่าสิมั่นใจแค่ ไอ้บ่แมนบ่แมนตอนแรกเพิ่นว่าสิมั่นใจ400,000,000,000%
เป็นยังเขาสิ
นะ
400,000 ล้านอืม
400,000,000,000% กาว่าสิบ่ให้คนอื่นมั่นใจเลย เพิ่นสิมั่นใจของเพิ่นผู้เดียว
บัดนี้มันเลยสิแบ่งคนอื่นนำบ่บัดนี้
บุญนำโชคก็เลยบอกว่าโอ้ยพี่เอาล้านเปอร์เซ็นต์กับพ่อเถอะว่าซั่น
อ่า
เอาเพิ่นก็เลยเอาล้านเปอร์เซ็นต์ก็ได้
จ้า
ตอนแรกแห้งว่าสิมั่นใจ500,000,000,000%
เออ
500,000,000,000,000%
พู้นน่ะโอ้
สิบ่เหลือไว้คนอื่นมั่นใจเลย เอาเพิ่นเด่นมาไปที่8นะครับ คุณแม่เพิ่นเด่นมาไปที่8นะครับ
จ้า
ผู้ใดมักเมื่อยมักแลนมักลูด
จ้า
8เม็ดเดียว
จ้า
จับคู่มามี6หาง
อืม
จับคู่มามี6หางมี80
จ้ะ
82
จ้ะ
83 84 86 87ชัดเจนไหมครับคุณพ่อคุณแม่ ฟังอีกเทื่อนึงครับ
จ้ะ
80 82 83 84 86 87
จ้ะ มีตัวเน้นมาให้นำบ่
มีตัวเน้นมาให้นำแต่สงสัยตรงนึงว่า ตัวเลขดังๆมันไปใส่ล่ะเลขดังๆ85นะ
นั่นตัว
คือดังคักดังแน่แต่ 85เพิ่นคือบ่เอามา
<laughs> อืม เพิ่นคือบ่เอามา
สงสัยเป็นคล้ายๆงวดที่ผ่านมา
อืม
ที่ว่า95มันดังเพราะเพิ่นเอามามันบ่
จ้ะ
จังใดก็เอามาแล้วก็ บ่มานะ
น่ะ
เลขดังมัน หลุด
จ้ะ
ครับงวดนี้เพิ่นเลยบ่เอามา เลยกลายเป็นเอา84มาแทน หลังจากที่งวดที่แล้วบ่เอา94มา
อืม <laughs> ย่านพลาดย่านพลาดย่าน400มาอีกว่าเถาะงวดนี้
แต่ก็เป็นไปได้ในลักษณะที่ว่าคันเลขดังแห้งนี่
จ้ะ
มันจะเป๋ทันทีเลย
อืม
มันบ่ออกนะครับ FC เอา
จ้ะ
ตัวเน้นของเพิ่นนะครับก็คือ80 82 83ครับ
อืมงามเลย
80 82 83
จ้ะ
สวยงาม
สวยงาม
มากน้ำแล้ว
อืม
เตรียมเงินไว้แล้วพ่อ
เอาอีกแล้ว
เตรียมเงินไว้แล้ว
บ่เข็ด
โม้ยเข็ดจังไดเนาะผู้มักเนาะคนมันมักเนาะสิไปเข็ดจังได
นะ อ๋อ เอาเอาเอา เอาโซ่ให้เพิ่นเบิ่งบ่นี่
โชว์อยู่
จ้ะ
เอาบ่โชว์จังไดสิให้
จักหน่อยแหน่
คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจออยู่
จ้ะ เด่น8เนาะ อันนี้ก็คือ
เด่น 8มา 1,000,000%
ทั้งบนทั้งล่าง
แมน
จ้ะเพิ่นบ่ได้เน้นมาว่าเป็นบนหรือเป็นล่างเนาะ
ครับ
มันสามารถมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะเพิ่นเลยบ่เน้นมา
แมนครับ
จ้ะ แต่ว่ามั่นใจแฮงว่า8เนี่ยมาแน่นอนเลขรัฐบาลไทยงวดนี้
มาเพิ่นมั่นใจครับแต่ยังว่าตอนแรกเพิ่นสิบอกว่า500,000 ล้านล้านเปอร์เซ็นต์ มันก็หลายโพดบุญนำโชคว่ามันหลายโพดก็เลยบอกว่า พี่เอาล้านเดียวซะ
อืม
เหลือไว้ให้คนอื่นมั่นใจนำแน่อาจารย์ โอ้
เอา
เหลือไว้ให้บุญนำโชคมั่นใจนำแน่ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเริ่มบ่มั่นใจแล้ว เว้าถึงเลขวิ่งเพิ่นนี่น่าสนใจ
จ้ะแม่น
ที่ผ่านมาไอ้ที่ว่าเพิ่นวิ่ง9นะ
จ้ะ
เพิ่นมั่นใจ1,000,000%โอ้มาอีหลี
มาอีหลี
น่าติดตามเนาะ
จ้ะ ก็คือ ถ้าผู้ใดมักเมื่อยมักแล่นนี่ก็คือเอาไปเลยนะตัวนี้
ครับ
จัดโหลด
วิ่ง8นี่บ่
จ้ะ
มักบ่เจ้ามักบ่นี่
งามงาม หนูก็
มักตัวใดเป็นพิเศษ
ในนี่บ่เอาที่เพิ่นจับคู่มาให้บ่
แมน
หนูมัก83
มัก83
แม่นจ้ะ
เพราะว่า
จักหนูมัก <laughs> มันเป็นเลขมากแม้มากอยู่แล้ว เป็นเลขประจำตัวหนูนำหั่นล่ะ
แต่เลข8กับเลข3นี่ตัวเดียวกันดิ
เอาบ่
เพิ่นว่า เลข8เลข3นี่ เขาว่าตัวเดียวกัน
แต่ที่จริงนะ อาจิคัดคุณkได้บ่ที่จริงหนูมัก คือบ่มีหนึ่งสันดิถ้ามีหนึ่งสิมักก็83อยู่ถ้ามี81นี่
81
จ้ะ เพิ่นละบ่มี 81ก็เล้ยเลือกในที่เพิ่นหนีมา
โอ โอง โอ้งวดนี้เซียนซองมักหนึ่ง
แม่น
โอ้
ยัง
อย่าลืมเอาตัวเลขที่ มักมาเขียนให้ FC เบิ่งแหน่เด้อล่ะ
บ่ลืมบ่ลืมจ้ะบ่ลืมมื้อนี้วันที่เท่าใดแล้ว
มื้อนี้บ่14
14เหลืออีก2มื้ออยู่เนาะนับมื้อเลขออกนะไอ้2-3มื้ออยู่
14มื้อนี้
อาจสิมื้ออื่นนี่ล่ะ
ครับ
ว่าสิฟันเพราะว่าเดี๋ยวถาเบิ่งหลายๆสำนักก่อน
ครับ
ค่ะเพิ่นกำลังแบบโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ
โค้งสุดท้าย
จ้ะ
เอาว่าโค้งสุดท้ายนี่ แต่ละสำนักนี่ ปล่อยที่เด็ดออกมา
จ้ะ
บ่ว่าสิเป็นสายพระสายโยม
แมน
ปล่อยที่เด็ดออกมาแข่งกันอย่างดุเดือด
จ้ะ
คันเปรียบเทียบเป็นสนามรบอย่างนี้มุนอับยับ
ฟัน
ตอนนี้
แต่ละสำนักก็คือแบบ ดูเดือดอยู่ตอนนี้
ครับ
ทาโค้งสุดท้ายของเพิ่นก่อนเพราะว่า มันสิมักแม่นโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะเพื่อ เขาเอิ้นหยังเกาะทางในเพิ่นมีการเปลี่ยนแปลงอะนะ
โอ้แม่นแม่นเว้าถึงข้างในเด้อ
จ้ะ
บ่ว่าสิเป็นเลขรุดกองนี่ก็โทรมาคุยกันอีกเทื่อนึงละเดี๋ยวจังไดสิบอกให้ฟัง
อื มอืมอืม
ในส่วนเลขรุดกองแล้วก็เลขลึกลับวงในเนาะพี่สาวเลขลึกลับวงในงวดเบิ่งนึงตัววิ่งเพิ่นเข้าอยู่เด้
จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ เขา
ตัวแต่ตัวจับคู่ บ่เข้า
แต่พี่สาวเพิ่นก็ให้มือ วันหวยออก
แม่นแม่นก็คือมื้อเช้าวันหวยออก
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ครับ ทั้งสิไปตามวัดปู่อุดรไอ้วัดหยังก็ปู่วัดป่าอุดร
จ้ะ
มือเลขออกนะโอ้ยงานหลาย
จ้ะมือเลขออกนี่บุญนำโชคตื่นแต่ตี 3ตี 4พุ่น
เอาขยันเนาะเอาโชว์อีกเทียนึงครับคุณพ่อคุณแม่ คุณkนะครับสายด่วนวงในนะครับผม
จ้ะ
เด่นไปที่8เม็ดเดียวนะครับมา1,000,000%เช่นเคย
จ้ะ
เหมือนที่ผ่านมานะครับ 2โตจับมาให้6คู่มี80 82
จ้ะ
83 84 86 87
จ้ะ
ในส่วนโตเน้นให้มา3หางก็คือ80 82แล้วก็83
จ้ะ
แต่บ่ได้หมายความว่าโตที่คุณkบ่เน้นนี่จะออกบ่ได้นะครับ
จ้ะ
ออกได้นะครับอันนั้นคือคุณkเขาชอบ
ค่ะชอบส่วนตัวว่าเถาะสามตัวที่เน้นมาให้นี่
ครับผม ครับ นี่ แคปหน้าจอไว้เด้อครับคุณพ่อคุณแม่
จ้ะ
คือว่าเซียนเงียบปล่อยตัวเลขมาแล้ว
แมนโค้งสุดท้ายของเซียนเงียบ
นะ
งวดนี้ก็ที่บอกไปแล้วเนาะว่าน่าสนใจมาก
น่าสนใจของพ่อเซียนเงียบเพราะว่าเล่าพลาดมาใน2งวด
แมน
เราบ่เคยพลาดเกิน3งวด
จ้าแต่
ขั้น2งวดปั๊บ
งวดที่3เนี่ย
เข่ารถ
งวดนี้ก็เลย น่าสนใจมากๆแล้วก็ตัวเลขน้อยพร้อม
น่าสนใจมากๆน้อย
แอบเห็นแล้วพร้อมนะคะ
เตรียมเงินไว้แล้ว
<laughs>
เตรียมเงินไว้อีกแล้ว เอาเป็นว่างวดนี้เฮ็ดมาจากสำนักนี่30-40สำนักนี่
จ้า
เตรียมเงินไว้ซื้อสู่สำนัก
<laughs> สิบ่ได้ขายหน้าจะบอกมีหน้าให้ขายบ่นะ
บ่ จังได๋ก็ถือกอ่ะ คิดว่าจังได๋ก็ถือกบ่ถือกผู้ใดก็ถือกผู้หนึ่ง คิดไว้นะ
มันก็ต้องสั่นอยู่แล้วล่ะ
แม่น ขาดทุนก็ตามมัน เอาก็ชัดเจนนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่
จ้า
เดี๋ยว มีคลิปหยังดีๆที่เด็ดอีหยังอยู่ไส กสิฟ้าวมานำเสนอคือเก่าสำหรับคลิปนี้กาเอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคุณพ่อคุณแม่
จ้า จ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ